เทศถึงเรื่องจิต หลายครั้งหลายหนแล้ว บางคนยังไม่ทันรู้จิตของตน จิตคืออะไร ไม่รู้เรื่องของจิตใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่อง เราเกิดมาด้วยกัน จิตนี่แหละมาเกิดทีแรก จิตปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสนธิทีแรก ก็จิตนั่นแหละมาเกิด เรายังค่อยใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมา จนป่านนี้ก็อยู่กับจิต แต่ไม่รู้เรื่องของจิต มันยากเหมือนกัน ที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต อาการมัน คิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลง เห็นแต่เงามัน ตัวจริงไม่เห็นเลย จึงว่าเป็นการยากลำบากอยู่ซึ่งจะเอามาจับออกเอาตัวมา ตั้งให้ปรากฏอยู่ต่อหน้ามันก็ยาก เพราะไม่มีตัว จะจับให้ดูมันก็ ตัวแมลงต่างมันไม่ได้สิล่ะทำยังไง เราได้แต่พูดให้กันฟัง ก็เหมือนกับคำพูดนั่นแหละ เมื่อว่าจิตบอกว่าใจ นั่นคำว่าจิตว่าใจนั้นก็คำพูด แต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็ไม่ทราบ คำว่าจิตว่าใจนั้นไม่ทราบไปอยู่ไหน เป็นแต่ลมพ่นออกมาให้ปรากฏเสียง อธิบายให้ฟังว่า ถ้าหากอยากจะรู้ใจ ให้กั้นลมหายใจยังไง ก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจพอกั้นลมเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย คำว่ามันไม่มีน่ะนะ มันปรากฏมีตัวอยู่นะมันยังมีอยู่นะ คำว่าไม่มีมันยังปรากฏว่ามีอยู่นะ มันพูดว่ามีนั่นนะพูดที่มันปรากฏรู้สึกว่ามีอยู่นั่นนะ อันนั้นแหละตัวใจ มันไม่คิดมันไม่ไปรู้สึกอะไรเลย มันอยู่เฉยของมัน อันนั้นเป็นตัวใจ ตัวจิต คือผู้คิดผู้นึกออกไปจากนั้นละออกจากผู้นั้นละ มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่ง มันจดจำนั่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง คันถ้าไม่มีใจมันก็ไม่มีอาการมากมายเราคนเรา ที่มากออกไปก็เพราะมันมีใจนั่นแหละ จึงหลงตัว ลืมตัวเสีย คันถ้าหากมันมีจิตนั่นแหละมันจึงลืมตัวหลงตัวเสีย ถ้ามีใจอันเดียวแล้วไม่ลืมตัวเลย อยู่นิ่งคนเดียว ไม่มีอะไรมากมาย ที่ท่านแสดงถึงเรื่อง จิตเจตสิก รูปนิพพานท่านอธิบายในธรรมอภิธรรม มีสี่อย่าง จิตเจตสิกรูปนิพพาน แต่ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจ คือว่า จิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านก็พูดอยู่หรอก ในที่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจ ท่านพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกถึงเรื่องรูปถึงนี้เรื่องนิพพาน ถ้าไม่มีรูป มันก็ไม่ทราบจะทำอะไร นิพพานก็ทำไม่ได้ถ้ามันมีรูป จึงมีจิต อันเจตสิกคือมันเป็นเครื่องสนับสนุนจิต อย่างว่าเราโกรธอย่างเงี้ย ถ้ามันมีความโกรธ มันมีได้จิตได้เฉย มันโกรธ มันไม่รุนไม่แรง มันสนับสนุนความโกรธนั่นแหละอันนี้เจตสิก ความโกรธความ เครียดแค้นอะไรต่างๆจนกระทั่งพยาบาทอาฆาต นั่นมันเป็น เจตสิก บุญกุศลต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะเจตสิกสนับสนุน ถ้าหากมันมีเครื่องสนับสนุนมันก็ ไม่แรง อุปมาเปรียบมันก็ ท่านในสมัยใหม่ก็พูดว่าพลังของใจนั่นเอง เนี่ยพลังของใจคือเจตสิก เจตสิกเนี่ยวุ่นวี่วุ่นวายสารพัดทุกอย่างปรุงแต่งนั่นนี่อะไร คิดนึกปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างก็เลยลืมตัว เลยไม่หยุดไม่ยั้ง ไม่เข้าถึงใจสักที เห็นนั้นถ้าหากอยากจะรู้ถึงเรื่องใจ ทำอย่างอาตมาพูดนั่นแหละ การลมหายใจ เหมือนกันทุกคนนั่นแหละ มีหมด ตัวใจแท้ก็มีเหมือนกัน กลั้นลมเท่านั้นนะหมดเลย หยุดนิ่งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นลมหายใจ ใจในที่นี้ จิตหรือใจในที่นี้นั้น อธิบายทั้งเรื่องใจ คือของเป็นกลางๆ ท่านว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจในจิตอันนั้นแต่ท่านพูดเป็นสองอย่าง มันต้องแปลกกันอยู่ลักษณะอาการแตกต่างกันอยู่ แปลกด้วยเหตุนี้แหละ ในการทดสอบทดลองดูว่า มันเป็นยังไงใจแท้ กลั้นลมหายใจเท่านั้นเงียบหายเลย จะรู้สึกอยู่ของมัน คือของกลาง ของที่เป็นกลางกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอียงเอียงทางโน้นทางนี้ ไม่ดีไม่ชั่วไม่หยาบไม่ละเอียด อันนั้นเรียกว่า ใจใจคือตัวกลาง ชี้เข้ามาทำอกทำกลางอกนี่แหละที่ว่าหัวใจของคนอยู่ไหนล่ะ ชี้เข้ามาทำกลางอก ตรงกลางนั่นแหละใจ แต่แท้ที่จริงหาได้อยู่นั้นไหม อยู่ทั่วไปหมด ที่ปลายมือปลายเท้าที่ปลายผมก็มี ใจนั่นแหละไปอยู่ เจ็บปวดโน่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง มันไปหาเจ็บตรงนั้นน่ะ ที่ตรงนั้นน่ะ ที่ปลายเท้าปลายมือคน ที่ศีรษะมันก็ไปเจ็บตรงนั้นน่ะ มันวิ่งไปตามมันนั่นน่ะ แม้แต่ต้นไม้ เราเอาใจไปใส่ต้นไม้หน่อยมันก็ยังอยู่ในใจ พวกฝรั่งบางค่าเขาหัด จนกระทั่งต้นไม้สั่นสะเทือนมันเถอะ มันใจของเราไปอยู่ แต่เราไม่หัดอย่างนั้นหรอก เราหัดดูเฉยๆเนี่ยดูให้มันเห็นใจ ของจริงของตัวใจเดิมไม่ใช่เฉยๆนี่แหละ นั่นเรียกว่าใจ ส่วนจิตมันคิดในสารพัดทุกอย่างไม่มี ขอบเขตอันนั้นเป็นจิต จิตแปลว่าผู้คิดผู้นึก ในทางธรรมะเรียกว่ามโนภุพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มโนเศรษฐามโนมยา ใจเป็นของประเสริฐสำเร็จแล้วด้วยใจ มนสาเจปสันเนนะภาสติวาคโรติวา แม้จะพูดจะจา สารพัดทุกอย่างเราต้อง ใจนั่นเป็นคน ถึงก่อน แต่ยังเคยพูดต้องจาได้ ท่านพูดเหมือนกันเรื่องใจ ท่านพูดเรื่องจิตก็มี จิตตังอภัสรัง อาคันตุเสกิเลเสหิ จิตเป็นของผ่องใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา อาคันตุกากิเลสต่างหากดอกนั่นที่มันเศร้าหมอง จิตที่ของเราเศร้าหมองอาคันตุกากิเลส คือกิเลสจรมานั่นเอง แต่จิตนั่นแหละไปนึกไปคิดไปปรุงไปแต่งแต่จิตนั่นแหละไป ชวนเอากิเลสมา อันนั้นท่านยังเรียกว่าจิต ถ้าหากว่า จิตตังพัสรังนะถ้าหากจิตนี่ไม่ผ่องใสอยู่ตลอดเวลา เราทำความสะอาดไม่ได้หรอกจิต ทุกคนทำความสะอาดไม่ได้ทั้งนั้น ของไม่สะอาดจะไปทำยังไงมันสะอาดมันก็ไม่สะอาดได้ ธรรมชาติมันของสกปรกแล้วไม่สะอาดได้เลย อย่าง ที่เป็นแร่เหล็กก็ดีหรือเป็น แร่ทองคำแร่ทองก็ดีที่มันตกอยู่ในดินนะ มันไม่ทันสะอาด จะทำยังไงก็ไม่สะอาด ต่อเมื่อมันหลอมมาหลอม ถ้ามันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้วจึงค่อย สะอาด เพชรนิลจินดาที่ตกอยู่ในอยู่เป็นดิน มันใสสะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันมัวหมองก็เพียงว่าอาคันตุกากิเลส เราขัดอันนั้นออกไปแล้วจะด้านในนั้นออกไปแล้ว มันของอาคันตุกากิเลสมันออกไปหมดแล้ว มันก็ใสแจ๋วตามเดิม ของใสเป็นอย่างนั้น กิเลส เศร้าหมองในจิตนั่นก็คือว่ามันอาคันตุกากิเลสในหัวเศร้าหมอง เขาเป็นของผ่องใส ท่านยังทำให้สะอาดได้ ที่เราหัดนี่หัดทำกิเลสให้มันหมดนั่นแหละทำกิเลสให้หมดมันสิ้น เรื่องเราทำเพื่อขัดเกลา เพชรนั่นแหละเพื่อมันใสสะอาด คืนตามสภาพเดิม จึงว่าให้พากันเข้าใจถึงเรื่องใจเรื่องจิตเสีย ทำความเพียรภาวนามาสักเท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจ ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจก็ไม่ทราบไปชำระตรงไหน ของสะอาดไม่รู้จัก อะไรเป็นของใสสะอาด คือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดเหมือนกับเพชรนั่นเอง เรามาขัดเพชรนั่นน่ะมันใสสะอาดมันเจรไนมันใสสะอาด มันก็ผ่องใสขึ้นมาแล้วสิ มารู้จักเพชร ถ้ารู้จักเพชรจะไปเอาไหนมาทำความใสสะอาด อาคันตุกะกิเลสมันมีหลายอย่าง เรื่องความโลภความโกรธความหลง ส่วนที่มันหนาๆแน่นๆคือมันหุ้มห่อ โดยปกปิดมิดมัดที่จริงมันโกรธ ความโกรธนั่นนะ หนาแน่นทึบไปในตัวเลย จนกระทั่งไม่เห็นตัว มันโกรธจนไม่รู้สึกตัวแล้วยำยาบเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัว ไม่ทราบเราโกรธ นี่แต่ หน้าบึ้งหน้าเบี้ยวเห็นอาการภายนอก หน้ายักษ์หน้ามารเห็นอาการภายนอกเท่านั้น เห็นถึงภายนอก หยาบหยาบใจนั้นมันไม่ทราบว่าอยู่ไหนกัน ขุ่นมัว คิดขุ่นมัว เศร้าหมองมันนั้นตลอดเวลา ต่อเมื่อไรนั้นหายจากโกรธแล้ว ค่อยใสสะอาดขึ้นมารู้ตัวแล้วครับ คนไม่รู้ตัวมันก็ยากเหมือนกัน ไม่ทราบเลย ทำยังไง คนเราถ้าหากไม่รู้ตัวสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ สอนไปเถอะสอนอะไรก็สอนไปเถอะไม่เข้าใจแล้ว โบราณใช้ว่าหนามันหนา มันกิเลสหนาไม่ใช่หนาเลยกิเลสมันหนา ถ้าหากผ่องใสสะอาดแล้ว พูดนิดหน่อยก็เข้าใจก็รู้เรื่องได้ คือมันคอยรับอยู่ความสะอาดมันคอยรับ ธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสมอ พอพูดนิดหน่อยก็เลย รับได้ ถ้าหากมันหนาทึบอยู่นั้น แทนที่จะเข้าใจไอ้นี่มัน เข้าเพื่อนไม่ได้ เวลาหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบก็ ขนของมีอะไรหรอกมีผ้าผ่อน สำหรับชุดสองตัวอะไรก็ ไปเลยเปิดหนีเลยกลางค่ำกลางคืนป่านนี้ก็หนี ไปหนีไม่ไปไกลก็ไปนอนอยู่นั่นน่ะนอกบ้านนั่นน่ะ นอนไหนมันก็นอนหรอกมันคนป่าคนหมดเลย มันถ้าบอกให้คันท่ามันไม่หนี มันนั้นมันเห็นได้ง่าย ถ้าหากคนเราได้อย่างนั้นจะ ดีมากทีเดียวเป็นการทรมานตัว เป็นคนการทรมานอยู่ในตัว นี่ขอให้พิจารณาตัวเองเถอะ ทุกคนนะใครๆก็ ถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลา นั่นเลยค่อยดีขึ้นมา ฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการ ฝึกหัดดัดกายวาจาใจก็หัดของคนนี้แหละ มันเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี่แหละ เอาให้กำหนดพิจารณาถึง เรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อน ใจมันมีอาการแตกต่างอย่างไรให้มันรู้เรื่องของใจ จิตมันอาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอย่างไรให้รู้เรื่องของมัน จิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน้ำ ธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวลา ทั้งแล้งทั้งฝน และมันแตกออกเป็น ปีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็น ระลอก มัน เป็นใน คลื่นเป็นระลอก แล้วมันก็บุญมันก็ ขึ้นมา เป็นก้อนเป็น โง่นขึ้นมาแล้วก็แตกพุไป เป็นคลื่นกับน้ำอะไรเป็นคลื่นเป็นก้อนกับน้ำอะไรเป็นก้อน เป็นฟองกับน้ำอะไรเป็นก้อน มันแล้วก็แตกไปสลายไปตามนั้นนะ แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าคลื่น ว่าเกิดอะไรว่าฟอง ว่าอะไรต่างๆมันเกิดจากน้ำมันนะ แต่น้ำมันอะไรเขาเรียกต่างๆไปอีก ใจก็คือน้ำ อาการที่เป็นคลื่น เป็นฟอง ฝอยเรื่อย หรือว่าเป็น ระลอกอะไรต่างๆคือจิต มันอันเดียวกันนั่นแหละแห่งเรียกสองอย่าง เหตุนั้นจึงว่า มันมีอาการแตกต่างกัน ท่านจึงเรียก ถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอก ทีนี้ เราอยากจะรู้ให้ เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจซะก่อน ของที่มันเฉยๆซะก่อนนั่นแหละตัวใจ ให้มันเป็นคลื่นเป็นระลอกเป็นฟอง เป็นก้อนอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดมาจาก เห็นง่ายอาการนี้ พูดง่าย คราวนี้คันเมื่อ เราเห็น อาการของจิตไปต่างๆแล้ว เราปล่อยวางเรื่องนั้น ไม่ปล่อยมันก็ปล่อยเองหรอกไม่วางมันก็วางเองหรอก มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นสิ่งสารพัดมันเป็นสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเป็นน้ำไปตามเลย เราก็จะไม่ไปยึดหรอกแล้วก็ไม่ส่งคือจิต ไม่ส่งตามมัน เข้าหาตัวใจตามเดิม หรือหากว่ามัน ไม่เข้าหา เราก็ต้องน้อมเข้ามาหาตัวใจ ให้อยู่นิ่งเฉยอยู่ซะก่อน นี่แหละความสุขของเราที่จะ ได้รับ เกิดจากสมาธิภาวนา ถ้ามีการสงบ ไม่มีการอยู่นิ่ง ทำความเพียรภาวนาไม่มีประโยชน์อะไร เราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อน ให้มันชำนิชำนาญให้มันอยู่ได้นานครับเท่าไรยิ่งดี ได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนาน มันได้คู่หนึ่งคณะหนึ่งก็เรียกความสุขน้อยเป็นคู่เป็นคณะ การทำอย่างนั้นบ่อยๆคราวนี้หัดได้แล้วคราวนี้ เรียกว่าหัดจิตได้ จะให้อยู่นานเท่าไรก็ได้ ไม่มีเรื่องอะไรกระทบ จิตมันจะยุ่งมันจะวุ่นวาย เราเข้ามาหาใจนั้น ให้มาสงบอยู่กับใจนั้น เราทำอย่างนี้ได้ชำนิชำนาญ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่ได้ในหมู่คณะ อยู่ในที่ใดก็อยู่ได้ เรามาหัดตรงนี้แหละ หัดเพื่อความอยู่รอดของเรา เพื่อความอยู่ ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดปลอดภัยของเรา ถ้าไม่งั้นก็ยุ่งอยู่ตลอดเวลา หาความสงบสุขไม่ได้ ในชีวิตอย่างนี้เลยมีแต่ทุกข์ หาสุขไม่ได้เลย ความสุขความสบายอยู่ตรงนั้นแหละ เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานหรอก ถึงนิพพานนั่น ไม่ทราบว่านิพพานอยู่ตรงไหน เราเอาความสุขแล้วก็แล้วกันหรอก ชีวิตมันลำบากเหลือเกินทุกข์ยากเหลือเกิน เมื่อเกิดมาในโลกอันนี้ เราความสุขเห็นความสุขเลย เท่านั้นก็พอแล้ว มรรคผลนิพพานอยู่ไหนก็ช่างเถอะอ้าวทำของทำเลย
สะดวกทางไหนก็เอาใช้ได้เหมือนกัน การทำภาวนาสมาธิ ให้เข้าใจเป็นความหมาย แต่ไปเข้าใจว่าการทำภาวนาสมาธิเป็นของเหลือวิสัย หรือไม่ใช่หน้าที่ของเรา แต่ที่จริงทุกคนจะต้องพากันทำให้มันเต็มให้มันได้ หมายความถึงการพักใจคือทำความสงบของใจ นี่ความหมายของการทำภาวนาสมาธิ จะเป็นอะไรเห็นอะไรรู้อะไรไม่ต้องคิดนึกคำนึงถึงมันละขอให้ใจมันสงบซะก่อน ในเบื้องต้น ใจของเราทำงานตลอดวันค่ำคืนรุ่งคือคิดนึกไม่รู้จักจบจักสิ้นเรียกว่างานของใจ ไม่มีเวลาพักผ่อน ใจก็มีพลังอ่อนเพลีย กระทบอะไรเข้ากับหวั่นไหว จิตที่หวั่นไหวกระทบอะไรเกิดความหวั่นไหว ให้เกิดความเพลิน หัวเราะเฮฮาให้เกิดความกลุ้มใจเศร้าโศกร้องไห้ร้องโฮ อันนี้ด้วยแต่พลังใจของเราไม่พอคือเราไม่หัดพัก เหมือนกับคนเราทำงาน งานกายร่างกายถ้าหากเราทำตลอดวันข้ามไม่มีการพัก ทำงานมันก็ไม่ค่อยได้ผลเพลีย เดี๋ยวก็ง่วงซึมนอนหลับไปเสีย มีความหมายของการทำสมาธิคือพักใจ ได้แก่การทำความสงบที่เรียกว่าสมถะ แต่ได้มากได้น้อยขนาดไหนก็เอาเถอะ ขอให้มันได้ก็ยังเรียกว่าดี ดีกว่าที่เราเกิดขึ้นมาไม่เคยทำเลยสักที แม้แต่ใจก็ยังไม่รู้จัก ที่ใจคืออะไร มีแต่วุ่น มีแต่ส่งสายวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาหาเวลาพักผ่อนไม่ได้ ดังนั้นเรามาพักใจให้มันสงบลงไปก็เห็นโอ้ใจคือความสงบอยู่ตรงนี้เอง ความสงบอยู่นี่นี่ตรงใจใจคือตรงนี้เอง เราจะได้รู้จัก ตัวใจที่แท้จริง เพราะฉะนั้นในการทำสมาธิภาวนานะคือการพักใจให้เข้าใจตรงนี้ได้ไปแล้วกัน จะเห็นโน่นเห็นนี่แล้วอยากได้โน่นนี่อย่าไปนึก ได้ไม่ได้เห็นไม่เห็นอย่าไปนึกคิดถึงมันถ้าคิดมันก็เรียกว่ามันส่งอยู่นั่นแหละมันไม่สงบ ไม่ให้ส่งให้คิดนึกเอาปัจจุบัน บางทีอาจจะเข้าใจในว่าถ้าหาไม่คิดนึกการงานที่ยังค้างๆคาจะสำเร็จได้ไง เอาไว้เสียก่อน ทดลองลองตรงนี้เสียก่อน ไม่นึกคิดลองดู งานมันจะเสียหายไหม เวลานี้เราไม่ได้ทำงาน ในเวลาทำอะไรยังค่อยทำดีคิดนึกซะก่อนก็ทำถูก ในเวลานี้อย่าเพิ่งคิดลองดู ถ้าหากเราทำความสงบได้แล้วการงานบางทีอาจจะคล่องกว่าเก่าก็ได้ เรื่องนี้มันต้องเห็นในตนเอง เรายังไม่ทันถึงขั้นนั้นเรายังทำไม่ได้อย่างนั้นเรามาต้องทดลองทำลองดู เมื่อสงบแล้วการงานจะดีไหม งานที่เราจะต้องทำต่อไป แบบนี้เรายังไม่ได้มันเป็น แบบที่มันเป็นไม่ได้ทิ้งมันซะก่อน ฉะนั้นจึงว่าหัดทำความสงบ ใจเป็นของวัดแกว่ง เป็นของเบา มีอะไรกระทบนิดเดียวก็กวัดแกว่งปลิวไปเลย ในด้านการที่เราจะทำความสงบจึงให้มันมั่นอยู่ในจุดเดียว ที่ใจ เอาไปจดจ้องเฉพาะที่ลมหายใจปลายจมูกของเรานั่นแหละ คือมันกระทบไปตรงนั้นพอมันกระทบแต่ให้รู้สึกว่ากระทบ ความรู้สึกตรงนั้นแหละ นั่นแหละเอานั่นแหละหมายนั้นเป็นใจคือความรู้สึกตรงนั้นแหละ แล้วก็สติคุมให้อยู่ตรงนั้นไม่ให้มันส่งไปที่อื่น หรือเราจะภาวนานึกพุทโธก็ตามใจได้เหมือนกัน ให้อยู่พุทโธนึกพุทโธนึกนึกไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดไม่ต้องออกเสียง แล้วก็เอาสติคุมให้นึกอยู่อย่างเดียว อย่างนี้ซะก่อน ถ้าหากว่า สติของเรามีกำลังเพียงพอ มันจะคุมจิตนั้นให้อยู่ในที่เดียว จนกระทั่งจิตมันแน่วลงไปในเดียว สติ กับจิตจะไปอยู่ในที่เดียวเราจะหายวูบลงไปสติก็ไม่ทราบอยู่ไหนลมหายใจก็ไม่ทราบอยู่ไหนพุทโธก็ไม่ทราบว่าอยู่ไหน มันถึงเคยเปลี่ยนเป็นหนึ่งของมันนั่นเดียวด้วยกัน
การหัดภาวนา ที่เรียกว่ากรรมฐาน ไม่ไปเข้าใจอะไรกันมากมาย ให้เข้าใจเพียงว่าเราหัดทำความสงบอบรมใจของเราเป็นสมาธิคือจิตแน่วแน่อันเดียว นี่เป็นความต้องการ ความประสงค์ในการภาวนากรรมฐาน